ปรากฏอย่างเงี้ยกด
นี่ไปกดไงไหม
ยังไงไอ้กดแน่นอน ปับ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 อย่างเงี้ย
ใครครับ มาแล้วจ้า
อย่างเงี้ยไอ้กดแน่นอน
มาแล้วแต้มที่หนึ่งดึงด้วย
ไอ้กดแน่นอน ดูแล้วน่าจะเป็นไอ้กดเนี่ยปักปับอย่างเงี้ย
กุ้งมั้วะ ไอ้ ไอ้กด
ไอ้กดว่าแล้ว
กดเป็นไงเล่า
สะบัดหัวแจ๊ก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 อย่างเงี้ย
เป็นไงเล่าสะบัดกด
ถ้าไส้เดือนเรายังคิดว่ามีมันเป็นปลาดุกด้วยด้วย
นี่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 ท่านผู้ชมเฮ้ยฝีมือไหมนี่ นี่นี่นี่โอ้
ตัวข้อมือตัวไส้แขน
ให้สวยนะครับให้สวยนะครับลองแอบแอบ
เอาขึ้นเลย
ตัวแรกนะครับนี่นี่นี่ นี่เป็นไงครับ
มาตั้งไกลใช่ไหม
หมานไหมครับนี่
มา
เป็นไงแล้วไอ้ตัวนี้มั้งดึงก็เมื่อวานเนี่ย
โอ้น่าจะใช่
ฮะ ใช่ไหม
ไม่รู้
นี่แน่ตัวนี้แน่
โอ้อย่างนี้ต้องเยี่ยมมากแล้ว
ใช่
เดี๋ยวหมักแล้วนะ ตามสบายผมเลยลงเบ็ดผม
เดี๋ยวหมักลุงน้อยนะเนี่ย
เดี๋ยวมา นี่เดี๋ยวจะคืนนี้จะไปกับตายศ
เอาเลยครับ กินจนเรือโยงอะเมื่อคืนเนี้ย <laughs> เรือโยงกินเบ็ดอะ
โอ้ย
โอ้โห ดังแปลดครับท่านผู้ชม
แบบ
แปด ข้างหน้ามียึบยึบอีกไหมนั่นไหนนั่นไหนนั่น
ติดอะไรวะเฮ้ยมีมี
มีไง
มี มีมีลูกอีกตัวนึง
อ่ะงั้นก็คือจำแหน่งได้ว่าเย็นนี้จะตกปรากฏตรงไหน
อ่า
ว้าย
<laughs> มันอยู่ตรงนี้ป๋า
ไหนอะ
ไหนยึบยึบ
นี่ไงตรงนี้นี่ ให้มันต้องลุก
เดินยาวๆเลยครับ ลุ้นกันไปยาวๆเลยท่านผู้ชม
นี่
อย่าตกน้ำเขานะ หินนะ
ตัววะ
หินเยอะนะ
มีตัว มีใช่ไหม
หายไปไหนวะ
เอามันหายไปไหนแล้ว
อาจจะอยู่ไกล
ก้อนหินเปล่า
ใหญ่เปล่า อยู่ไกลใหญ่
<laughs> ให้กำลังใจที่ดีมาก
ใช่ อยู่ไกลและใหญ่ด้วย ใหญ่ตลอดอะถ้าตัวหลุดเลยยิ่งใหญ่กว่านี้อีกนะบอกให้
เนี่ย เนี่ย
เก็บไปก่อนลุ้นไปเรื่อยๆ อาจจะตัวใหญ่มันอยู่ข้างหน้า นอนอยู่ เมื่อกี้มัน
ถ้าเราลงปลาแดงมันต้องกินเยอะนะนี่
หนวดเกี่ยวสายจืดอ่าอยู่นี่นะอะไรประมาณเนี้ยแต่ยังไม่ยังไม่วิ่ง
ยังไม่วิ่งเลย
อ่า
เฮ้ย มันต้องหนีมั้ง
กับบรรยากาศยามเช้า หิมะตกนะลุงน้อย
หิมะตก
หิมะตกแต่เช้าเลย
หิมะตกอ่างทอง
ยึบยึบอ่ะอ่านั่นแหละ
เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่ไม่ดักดักไว้
ยึบยึบ จักไหม อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่กดละ
นี่อ่
ไม่ใช่กดละ
เอาละ
ไม่ใช่กดละ
า
ครับ
ยืบยืบเหมือนปลา
ปลามาปะวะปลามาปะวะ
ใช่เหรอ
ไหนอะ
ไม่แน่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยย
เฮ้ย ยืดืยืดว่ะยืด
บยืบยืบ
เดี๋ยว
ยืดยืด
เหมือนเหมือนปลาตัวแบน
เดี๋ยว
ยืด
นะตัวนี้นะลักษณะคล้าย
เอ๊ะ
โดดบ้อง โดดบ้อง โดดบ้อง
ๆเหมือนปลาตัวแบนนะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมจักแล้ว
ว้า
ไอ้กดอีกแล้ว
กดอีกแล้วโอ้ยพลิกหัวแป๊ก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  แต่เราก็ลุ้นซะใหญ่เลย
ลุ้นกันอย่างดีนี่ก็ใหญ่
ก็ลุงน้อยปรากฏครับลุง
นะ
อ่า
น้อยปรากฏ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ลุงน้อยปรากฏเหลือง
นี่
ตั้งใจจะมาลงปลากายก็เจอแต่
นี่
อ่า
ปรากฏ
นี่ท่านผู้ชมนี่
อยู่
เป็น
นี่นี่
ลุงน้อยปรากฏเหลืองซะแล้ว
อ่า
ยกให้ดูเลยนี่นี่นี่ใส
เอ้ยแต่ไซส์สวยนะลุง
ใสสวยๆครับ
สวยนี่
ตก
สองตัวพอแกงเลยจะบอกให้
ตกนี่เกี่ยวเลยแต่ฟันพันหัวสั้น
ฮะเออไอ้นี่พันหัวสั้นไอ้นั่นหัวเขายาว
สายพันธุ์หัวสั้น อืม อันนี้หัวสั้นคือเต็มที่ก็สักโลโลครึ่งเต็มที่สุดๆที่เคยเจอนะแต่อาจจะ
ใช่ เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้นี่มัน
คนอื่น เขาเจอเยอะกว่านี้ผมไม่รู้
ไอ้นี่มันพันอะไรเนี่ย
หัวสั้นไง ไอ้ที่ผมเคยเจอสูงสุดก็คือโลโลหน่อยๆแต่
แถวน้ำน้อยเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าที่อื่นอาจจะเจอใหญ่ก็ได้แต่ ไอ้หัวยาวใหญ่กว่า
เออไอ้หัวพันน้อย
ไอ้เหลืองแท้ไอ้นี่มันไม่เหลืองแท้มันเหลืองปลอม
บอกแกงเลย ตรงนี้เป็นลูกพวงเลยมันกินตรงลูกพวงเลย
ถึงพื้นใช่ไหม
ถึงพื้น
ไอ้พวกนั้นดึงลงพื้น
ป่าขึ้นตามตูด
น่ะ
ตามตูดมันเยาะเย้ย
<laughs> เยอะสุดๆ
มันเยาะเย้ยกูเลย
โอเคครับ
นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม
โอ้โห
เหยื่อลุงน้อยเนี่ย
<laughs>
เหยื่อลุงน้อยอันนี้ครับ
ออดแอดออดแอดครับ
ท่านผู้ชม
เหนียวด้วยมุมแก้ม
เหนียวเนี่ยเหยื่อลุงน้อยเนี่ย
ตาย
ตาย
ตุยเลย
คนอื่นเขาลงได้ปลาม้าปลาเบี้ยวปลาน้ำเงินครับ ลุงน้อยมาลุงน้อยปรากฏเหลือง
กดเลย
มาอีกแล้วจ้า
อ่าเหยื่อลุงน้อยเนี่ย
เหยื่อลุงน้อยนะเนี่ย
ต่อต่อขึ้นแล้ว เด็ดลุงน้อยเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ติดทุกดอก
เมื่อไหร่มันจะได้ปลากรายทีวะเนี่ย
รอกินของผมเปล่า
หาตึงเลยเนี่ย
โอ้ป่านนี้โดดแล้ว
เออถ้ามีมีป่านี้โดด
มีลุ้นครับมีลุ้น
ไม่มีนี่
<laughs>
ธรรมดาป่านี้โดดต้องโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอเคครับ ลุงน้อยปรากฏเหลืองอีกแล้ว
มันรีบๆใช่หรือ
หมุนหมุนอย่างนี้น่าจะเป็นปลากดเหลืองนะ ริวสายขึ้นมันอะ
เอ็น เอ็นบิดบิดอย่างเงี้ย
น่ะ ใช่ไม่มีปลาอะไรหรอกคิดว่า
โอ้โหก็ลุงน้อยปรากฏในเหยื่อลุงน้อยนะเนี่ยครับท่านผู้ชม
พันหัวสั้นหมดเลย
นี่พันนะ
หัวสั้น
พันเหยื่อลุงน้อยนะครับ
อย่าลุง
ไม่ไม่คุยเนี่ย
ลุงน้อยเอามาดิ
เหยื่อลุงน้อยครับพี่
<laughs> นู่นครับใครก็ไม่รู้
ไม่มีใครเลย <laughs> ไม่มีใครเลยเหยื่อลุงน้อยแน่นี่อ่ะ ลุงลุงคุยกับใคร
ไม่ดู
ผ่านผ่านน้ำครับน้ำคือไหลไปทางไหนก็ไปทางนั้น
<laughs> อ่าพอต้มพอแกง เบ็ดล่อไปจะเต็มตะกร้าแล้ว ปลายังไม่ถึงลำเรือเลยครึ่งนึง วิ่งออกนอกอะตาย
เอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรขาวๆอะ
นั่น อะไรแวบ
แบบตรงไหนวะ
อะไรขาวๆอะ
ลุง
อุ้ยเขานี่ปากไก่แน่นอนท่านผู้ชม
นั่นนะ
สุดยอดนี่ครับ
สวิง
ต้มเป็นไงฝีมือไม่รู้นี่นี่นี่ ไอ้
เอาโชว์ตัวก่อนโชว์ตัวก่อน
เหยื่อเหยื่อเหยื่อลุงน้อยนะเนี่ย
โอ้โหปากกาย หิวเลยลุง
โอ้โห
เห็นไหมเหยื่อลุงน้อยโดด
เหยื่อลุงน้อย
หิ้วเลยมากับผมหิ้วเลย
มาเลยเลยเหยื่อลุงน้อย
ยาวมากับผมอะหิ้วเลยค่อยๆยก โอ้ยเข้าลึกอยู่เอาขึ้นเลยไม่ต้องไม่ต้องตักหรอกสำหรับผมอะ
เหยื่อลุงน้อย
นั่นแหละโดดขึ้นเรือเองเลยนะ เดี๋ยวเจอจนได้
อันนั้นลูกข่วง งานเป็นไงเนี่ยเหยื่อลุงน้อยนะครับตีเลย
นึกว่าจะไม่เจอมันซะแล้ว
ใช่นึกว่าจะไม่เจอสักกี่จุดมั้ยเนี่ย หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่ง นับเป็นไงหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวรอให้มันหมดเอ้ยให้มันฟื้นอีกหน่อยจุดมันก็คือเพิ่มขึ้นอีก อืม สุดจริงครับ
ลุงน้อยนั่นเนี่ยเบ็ด
เบ็ดเบ็ดลุงน้อยนะเนี่ย ยังหมานอยู่ครับ
ค่อนค่อนสุดท้ายแล้วเนี่ยค่อนแล้ว ใกล้แล้วเหลืออีกประมาณสัก ยี่สิบสามสิบตัวอุ้ยยาวอยู่
หนาอีกห้าสิบอะ
ห้าสิบตัวไง
เบ็ดลุงน้อยทียิบ
นั่นแหละดึงอย่างนี้
มันว่ายมาชนมา
อะไร
อะไรเนี่ย
ก้อนหิน
ถุง
ถุง
ปลาถุง
โอเคครับ
กดมึงอะ
กดอะจิ๊กจิ๊ก
มาแล้วครับ จักจักจัก
แต่อยู่ไกลอยู่อ่ะเก็บเก็บก่อนเก็บก่อน อยู่ไกลอยู่ ตัวสามแล้วมั้ง นี่เนี่ยตัวหน้า กดอะแจ๊กแจ๊ก เอ้ยคนเหลืองเยอะเลยลุง
นี่ไงวะอุ้ยไม่
นั่นแหละ
นี่นี่นี่
ริ้วสายด้วยกด
เหยื่อลุงน้อยนะครับ
เออสายนี่ตกมันเลยเนี่ยลุง คันโค้งเลยนะ
เหยื่อลุงน้อยเนี่ยครับท่านผู้ชมนี่เหยื่อลุงน้อยนั่นนี่ค่ะ
นั่นนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมอยู่ไหนไม่รู้นะ สุดจริงครับ
เหยื่อน้อย ลุงชอบคุยไปทั่ว ไม่มีใครก็คุย
คุยตามน้ำ <laughs> น้ำจะไหลไปทางนู้นนะครับคุยตามน้ำไปเลยครับ
โม้นะเนี่ยเรื่องจริง
จริง
โอ้พอแกงนะนี่เราอะต้มยำ
ต้มยำอะไรปลากาย ต้มยำปลากายเลย มันอร่อย
ไข่ทอด
ลองไหมลุง ดูที่มันจะเป็นยังไง โอเคครับ
โอ้ยตัวตัวนี้ใหญ่ใหญ่มาอีกแล้ว
อ้าวมีตวง อ๋อ
ใหญ่อีกแล้ว
ไม่ไม่ไม่เหยื่อลุงน้อยนะเนี่ย
มันยืบใช่ไหม
เหยื่อลุงน้อยอีกแล้ว
ที่ว่าใหญ่นี่คือยืบใช่ไหม
มันยืดมันยืดมันยืด มันยืดเลย
เหยื่อลุงน้อยครับ
เก็บตัวนี้ก่อนเก็บตัวนี้ก่อน
เหยื่อลุงน้อย ไอ้กดอีกแล้ว
ไอ้กดไง
กดอีกแล้ว เอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่วะ
เนี่ย
มันยืดยืดอย่างกับปลาม้าบอกว่า
ยืบ นั่นแหละมีล้นปลาไม้แยะ
งั้นแน่
ที่นี่แม่น้ำ อะไรเจ้าพระยานะ
ยาไปยา
ที่นี่แม่น้ำเจ้าพระยานะ
เอ๊ะมันเอ๊ะ เฮ้ยใหญ่ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวดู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 ดึงดูดึงท่านผู้ชม
ใหญ่ใหญ่เออดึงติดติดติด ติดติดเออเออติดติดแหมลุงน้อยจะมีฝีมือไหมเอาแล้วตอนนี้ลุ้นกันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดึงครับท่านผู้ชม ดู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 
โอ้แรงดีครับ
วิ่งวิ่งวิ่งโอ้
ดูดูดู
วิ่งครับวิ่ง
โอ้โห
ดูดูดู มันไม่อยู่ เอาปลาอะไร
ผมคิดว่า
เดี๋ยวต้องต้องต้องพายขึ้นมันน่าจะเป็นปลาขาว
เราต้องพายกันก่อน ปลาขาวไง
ดึงมัน
สวิงนะสวิงยื่นให้ลุงหน่อยนะ
ดึงดึงดึง ดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไร
อ๋อสายหิ้ว
ดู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 
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูสายก่อน
โอ้
โอ้โหโอ้
โห แรงดีอะ
ระวังนะลุงระวังนะ
ดึงให้ชัด
วิ่งสวนน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ
ดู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 
ระวังนะ ระวังนะมีใหญ่ด้วย
ดูครับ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 ดูดูดูว่าอย่างนี้เลยดึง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 
โอ้วิ่งโอ้เฮ้ยว่ายอย่างเงี้ย
ปลาอะไร
ทำไมมันดึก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 เงี้ย
โอ้ดูน้ำ
ไม่เทโพวะไม่เทโพสายยู
ไม่ใช่เทโพมั้ง
มันยืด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 อย่างเงี้ย
ตัวดำอ่ะ
ดำดำอ่ะ
ไอ้กดไอ้กดหม้อ
ไอ้กดหม้อเลย
กดหม้อปะ
กดหม้อ
ดูดู
โอ้โห
กดหม้อปะ
ไอ้กดหม้อจริงๆท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ดูดูดู
กดหม้อจริงๆอ้าว
ข้างหน้าปรากฏหม้อนะครับท่านผู้ชมเอาสวิงตัก
โคตรสวยอะ
โห
ให้หน่อยโอ้โห
สวิงตัก
หิ้วเลยไหม
ดำด้วย
สวิงตักสวิงตัก
สวิงตัก
โอ้โห
กดหม้อ
นึกว่าจะหิ้ว
ของอร่อยเลยครับ
นี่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 
โอ้โห ของอร่อยเลยครับท่านผู้ชม
นี่นี่นี่ปรากฏหม้อนะครับท่านผู้ชมโอ้ยนี่เหยื่อลุงน้อย
เหยื่อลุงน้อยอีกแล้วสอยยันปรากฏหม้อเลยครับ
ไม่อยากบอกนี่ นี่ท่านผู้ชมอะไรติดอะไรเข้ามาฮะ
โอ้ยังอ้วนอ่ะ
อ้วนครับ
อ้วนบักเลย
ติดอะไร
นี่ครับ โอ
โอ้ยเป็นไงของหายากนะท่านผู้ชมนี่
้ ของอร่อยอะ
ดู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 นี่ดูดูดู
อ่ะ
ให้ลุงน้อยหิ้วสวยๆ
ดู เดี๋ยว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  ดูดูดูท่านผู้ชม
โหกดหม้อ
กดหม้อนะเนี่ยนานๆได้เจอสาย
โอ้แล้วไซส์อย่างนี้นะ
เจออย่างนี้
สองโลกว่านี่กูดู
ไซส์ใหญ่นะ
ดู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 
เอาเอาทวิงออกหน่อยได้ไหม
สองโลกว่า เออพับปักใช่ถูกต้องนั่นแหละมันจะไม่งับ
อ่าแน่
ไอ้นี่ก็จับเป็นนี่ครับเดี๋ยวนี้กดหม้อนะครับท่านผู้
พับลงอีก นี่จะเป็นนี่
โอ้กดหม้อครับไซส์
ชมนี่ นี่ นี่นี่
อุ้ย อ่าอ่า
ว้า
เลยแกะเลย อ่าพับ
น่าเลี้ยงนะครับนี่สวยนะครับท่านผู้ชมเหยื่อลุงน้อยครับเนี่ย
ใช่แต่เรา เหลืองน้อยเหลืองน้อย
ไปอีกแล้วครับ
ไปครับไม่รู้คุยใคร
ไหนท่านผู้ชมอยู่ไหนก็ไม่รู้ คุยกับใครก็ไม่รู้เอาแล้วครับ
เอาละ
เตือนท่านผู้ชมนะครับอย่านอนดึกตีหนึ่งตีสองนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับคุยกับใครไปทั่วแล้ว
โอ้โหมันแกะยากว่ะ
แกะยังกัดสายเลยลุง
โอ้ยมึงมาพูดด้วยกันอย่างเงี้ย
ไอไออยู่นู้นอะมีมีดมีนะ
มีดเดียว นี่นี่
ดำๆอยู่
นี่นะ
ปล่อยเลยครับเหนียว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 
สงสารไหมกระดุมหน่อย
อันเนี้ยอันเนี้ย
ตัดสายตัดสาย
มันเป็นสูตรครับ ให้รู้ว่าปลาเบ็ดนะครับ
เหยื่อลุงน้อยนะเนี่ย
โอ้แจ๋ว
โอ้
ไปแล้ว
โห
ใส่ตู้สวยนะเนี่ยท่านผู้ชม
เสื้อแดงแผงฤทธิ์อีกแล้วนี่ครับ
แจ๋ว
เสื้อแดงเสื้อแดง
เป็นล่อของใครมาล่ะ
นั่นแหละเอาเบ็ดเข้ามาอีก
แฟนลงทิ้งอ่ะ
เบ็ดบุญทิ้งครับติดเบ็ดบุญทิ้งเขาแล้ว โอเคครับ
นี่
นี่ครับ
ปลาอื่นก็กินนะครับทำอย่างลุงน้อยนี่โอ้โห แกะเพลินเลย
รวย
แกะอะไรครับ
ปลาเนี่ย
<laughs> แกะลูกปลาเพลินเลย มันไม่ใช่แล้ว
ลุงน้อยออกกลางน้ำเมื่อกี้ว่าใหญ่
เอาแล้วครับไปลุ้นกันครับมีอีกแล้วครับ
ใหญ่เท่าแขนเหล็กใช่ไหม
เสียงเตือนมาจากหัวเรือ
ตรงไหนวะ
ตรงไหนวะ
ไกลอยู่
ยังไม่ถึงแล้วผม
<laughs> ก้อนหินเปล่าลูกถ่วงว่า
ไกลอยู่ไกลอยู่
ไม่ใช่ดึงดึบดึบ
นึกว่าลุงน้อยจะไม่ได้ซะละ
ดึบดึบ
เอ้ยมันโอ้โหใครต้อมมัน
นี่ครับ แมว
นั่นแน่
ไง
แน่แสดงแผงฤทธิ์อีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอผมวันนี้เดี๋ยวเจอผม เสร็จผมแน่ผมจะเอาตัวใหญ่กว่านี้อีกอะ รอดูรอดู
เนี่ยโอ้โหเกี่ยวปลายังดิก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 อยู่เลยนี่
ฝีมือครับในการ
ก็เกี่ยว
อ่ะ
เกลียว
ปลากันเนี่ย
ใครถามก็คือเหยื่อปลาลูกปลายี่สก
ปลายี่สก
ตัวละบาท นะครับ
เออตัวละบาท
ไซส์ตัวละบาท เอามาเกี่ยวกัน
ไม่ยังไม่ตายเลยนะครับ
ซื้อลูกปลามาสี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ เหลือเหลือ <laughs> แล้วก็
<laughs>
ผลงานที่ได้ก็เริ่มจะได้คืนแล้วนะ
อ่า
<laughs> เหลือค่าน้ำมันรถกับค่ากิน
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้เฮ้ย เอ๊ะมันทำท่ามันจะน่าจะใหญ่ก็ไม่ใหญ่วะ
มัน มันดึง มันดึงจืบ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 
นะ
เออ
ไงโอ้ยคนเหลืองเล็กอ่ะ
จะ จะใหญ่ก็ไม่ใหญ่อีกแล้ว
นี่ มีการอ่านแบบ ไอ้นี่เลย นี่ถ้าใหญ่มันต้องวิ่งออกกลางน้ำแล้ว
ว่าสองตัวคู่มั้งวะ
นั่นแหละมีมีสองตัวคู่อีกมีสองตัวคู่อีก
แน่ มันแย่งมันแย่งกันดึงไง
แย่งกันดึง
อีกตัวขึ้นเหนืออีกตัวล่องใต้
เออมันกลางน้ำเลย
มันก็เลยก้ำกึ่ง
โหถ้าเป็นไอ้ไส้เดือนนะโอ้โหไอ้นี่ไม่เล็กเดี๋ยวจะบอกให้
นั่นแหละ
อยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
นี่ไง
ไอ้กดเหลืองอยู่มั้งวะ
สายดำครับสายดำแล้วครับ
กดแดง
มีใกล้เนี้ย
มีไส้อยู่
เฮ้ยเห็นแล้ว
อะไร
โอ้
ขาวขาว
เอ๊ะเรื่องจริงนะ
ขาวขาวหางดำดำ
ปากกาอีกแล้วท่านผู้ชม
ปากกาอีกแล้ว
ปากกลายครับ
บอกแล้ว
เอ้ยโดดต่ำเกี่ยวมือ
โอ้โห ทันทันทัน
หลุดไหม โอ้ยเกือบเกือบเข้ามือเกี่ยวดีๆ
เบ็ดหลุดมือ
เบ็ดหลุดมืออ๋อนึกว่าเกี่ยวมือ
ไม่จะหลุด นี่ครับ
ไงล่ะท่านผู้ชมเป็นไงเป็นไงเห็นไหมนี่นะเป็นปลากรายนะครับนี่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 
ระวังด้วยนะครับ ระวังด้วยนะ ระวังด้วยนะ
เบ็ดเขาดีจริงๆ
กลายนะครับนี่นี่
เห็นเขาดีจริงๆเอาดำเลย
เขาดีเขาดีเขาดี
เหยื่ออะไรครับเนี่ย
ฮะอุ้ยอย่าลุกอีสกนะครับ
เดี๋ยวลุงน้อย
ลูกอีสกอะไม่ใช่เหยื่อลุงน้อยซะละ
<laughs> เมื่อกี้บอกเหยื่อลุงน้อย เอาค่อยๆเอาขึ้นแล้วกัน
ดูดูดูนะครับท่านผู้ชมนี่
โอ้โห
อ๋อดำได้
ยกครับเป็นเป็น
อื
โอ้โห
ไงเป็นไงนี่เหยื่อลุงน้อยนะเนี่ยนี่นี่นี่
ม อ่าปากกาเยอะนะ
โอ้โห
เดี๋ยวเจอก็ดีผมโอ้ยไม่งั้นไม่เจอคันเบ็ดผมมาเลย
เป็นไง เหยื่อลุงน้อยครับ
ถ้าเจอเบ็ดผมอะบานเลยเนี่ย
ติดเนื้อสวิงอ๋อ
เชือกเออหลุดละ
ไอ้นี่ไม่เข้าแก้มสักตัวแล้วเบ็ดยี่ห้อนี้
นั่นเนี่ย
สองตัวติดติดอยู่นี่
นั่นเนี่ยเข้า มุมปากล่างหมด
เยอะอ๋อ
เป็นไงครับ
นี่
เป็นไงล่ะ
คุ้มค่า
เบ็ดลุงน้อยนะนี่อ่ะ
เบ็ดลุงน้อยนะนี่
คุ้มคุ้มค่าเก็บเบ็ดหน่อยนี่
นึกว่าจะแห้งเสร็จแล้วเริ่มตั้งแต่ตรงนู้น
อันนี้เรา
ตามอยู่ตรงนี้เองไง
นั่นแหละ
หาปลา
เดี๋ยวเสร็จผมเดี๋ยวเสร็จผม
ตุนเสบียงกับข้าวเช้านะครับ
เดี๋ยวเสร็จผม
ดูแล้วน่าจะกินกันไม่หมดอีกแล้วเนี่ย
นี่
แค่ตั้งใจมาหากับข้าวแล้วเนี่ย
วันแรกนะ
วันแรกครับตั้งใจมาหากับข้าว
นี่ก็เกี่ยวหลัง
เป็นไง
โอเคครับ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ไอ้โลกไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ยคุณผู้ชม
เอาแล้วครับนะครับ
มีอีกแล้วมีอีกแล้ว
เบ็ดเขาดี
นี่เขาดีนะ
ลุงลุงลุงมีอะไรบอกฝั่งนู้นไหม
มีครับเหยื่อน้อยครับนี่
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลุงน้อยไหนอะ
<laughs> เย็นลุงน้อย
ไม่มีใคร
ตอนนี้บอกแล้วอย่านอนดึก
เนี่ยครับตีหนึ่งตีสองไม่ยอมนอน
ไหนอยู่ข้างหน้านู้น
อ้ายกด
กดเหลือง
เจ้าเดิมเจ้าเดิมอะ
เหลือง เจ้าเดิมมาแล้ว
รับแขก
เหยื่อลุงน้อย
ไม่ว่าจะยงลงเหยื่ออะไร ลุงน้อยก็มาด้วยปลากดเหลือง
อันนู้นเข้าลิงไง
โอ้เขาหลีกเลย
รับแขก
ดูท่านผู้ชมปรากฏเหลืองนะครับนี่
อ่ะหัวสั้นหมดเลยเนาะ
เออหัวสั้น
แต่ไซส์ไซส์นี้คือ
อันนี้เหยื่อลุงน้อยนะครับเนี่ย
มาอีกแล้วไหนอ่ะ
<laughs> นู้นคือตีน้ำนู่น
อุ้ยกินเบ็ดลุงแล้วเปล่าตัวนู้นน่ะ
เอ อ
โดดป่ะ ระวังสวิงตีหัวอย่างผมนะ วันนั้นล่อหัวผมปักเลยอะ
มีดครับเฉือนเฉือนสายทิ้งเลยสายมันหงิกแล้ว
ใช่เลย
ตัดสายทิ้งเลยครับ สายมันหงิก อันไหนครับ ปลาลุงน้อยต้องมีเบ็ดคาปาก
ไม่งั้นไม่เรียกบาเบ็ดนะ
อ่าไม่ใช่ปลาเบ็ดนะถ้าไม่มีเบ็ดคาปาก ลมพัดแล้วครับ เรือไปก่อนเบ็ดแล้วแหละ ขัดไม่อยู่แล้ว
เป็นไง
พ่อหนุ่มเรือแรงมาอีกแล้ว โอเคครับ